สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ ตอนนี้ก็มาถึง skyLagoon ที่อาบน้ำร้อนนะคะ ตรงนี้อยู่ตรง car park เขาก็จะอยู่ติดเห็นไหมภูเขามองไกลๆในทางเข้าละอีหนู อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าตรงบ่อน้ำร้อนจะเป็นยังไงนะคะ มาอยู่เมืองหนาวเรามาแช่น้ำร้อนหน่อย
โอ้แท็กซี่มาเพียบเลย คนเหมาแท็กซี่มาเพียบ
อันนี้นะคะจะเป็นตรงหน้าทางเข้านะคะ เดี๋ยวจะไปดูด้านในจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือป้ายนะคะ เดี๋ยวไปเปิดดูตรงป้ายหน่อย โอ้ยสวย ตรงนี้นะคะบ่อน้ำร้อน ทางเข้านี่ชื่อป้ายเขานะคะ เขาจะอยู่ติดทะเลนะคะ สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ่อน้ำร้อนแล้วนะคะ เป็นยังไงมั่งแมนอาบน้ำร้อน
เซ็กซี่มาก มีความสุขมากค่ะ
นี่นะคะ น้ำร้อนที่เรามาแช่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห beautiful
วิ
Amazing. Hello, hi.
อืม
Hi, Robert. Wow, I didn't know you guys have big
ฮัลโหล อย่าพี่ถ่ายรูปให้ เราต้องเดินมานี่ว่าโรเบิร์ต โรเบิร์ต we have to walk outside or not? เดี๋ยวพาจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่ง มันก็จะครึ้มไปหมด เดี๋ยวป้าก็จะพาออกไปทางนอก
Twice so you
จะดูหน้าสาวสวยกัน
Alright.
มันจะมีฟันเยอะมากนี่โรเบิร์ต say hello กัน
Hello.
โอ้ sorry.
No, I think she needs to
Good hot water นะจะฟันมันขโมงมันจะไม่เห็นสีไม่เห็นอะไรเลยนะคะเนี่ยแต่น้ำอุ่นมากเลย ดีมากเลย You happy นะ
Yeah. It's uncomfortable to walk crawling like that, but
เออ
it gets cold a little bit.
เดี๋ยวเราจะออกไปตอนนี้มันก็จะเป็นทะเล มันจะเป็นหมอกหมดเลยมันมองไม่เห็นอะนี่นะคะ ตอนนี้เอาให้เห็นหัวป้าไปก่อน ข้างนอกจะมองไม่เห็นหมอก โอ้เหยียบตรงนี้มันจะ
Although you can see for a long way.
Yeah.
Where those people are is where this ends. Yeah.
สวยมากเลย แต่มันมองไม่เห็นนะ คนเขาก็จะมาแช่น้ำกัน You enjoy?
It's okay.
Because น้ำร้อนดีมากเลยที่ไอซ์แลนด์นะคะ มันเป็นบ่อน้ำร้อนนะคะ เป็นบ่อน้ำร้อนแบบเย็นมากเลย
Come on.
We go to that the end.
Yeah, there's a wall. There's a wall there that one look at. There's a gap over there.
นี่นะคะ
Pull you along.
โอ้ อื้อหืออันที่จริงทางนอกมันจะเป็นทะเลนะคะ แต่มันเป็นเราจะมองไม่ค่อยเห็น
You see the snow there.
อันนี้ก็คือทะเลนะคะ จากบ่อน้ำร้อนมาจากskyLagoon ก็จะเป็นทะเล แต่คือเราจะมองไม่เห็นผู้คนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น
Let's get drinks.
เวลาฟันออกหมดแล้วก็จะโอเค How many minutes you can see, you can look my
What?
How long?
Oh, I can't see my. I don't have my glasses, so I can't see.
นี่บรรยากาศดีมาก Happy ending ค่ะ